พี่น้องครับ เศษยางรถเก่ายังมีประโยชน์นะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด แนวใส่อาหารเป็ดอาหารไก่พี่น้อง โดยใส่ยางรถเก่าพี่น้อง เฮ็ดแบบใดมาเบิ่งนำกันครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มมนจะสาธิตให้กับพี่น้องเบิ่งไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เฮาก็มาตัด ตัดยางนะครับพี่น้องตัดในขอบเฮาจะไปตัดขอบสุดให้ตัดขอบในในแบบนี้ครับพี่น้องครับตัดแบบนี้นะครับเมื่อนั่นกาลงคลิปตัดยางให้พี่น้องได้รับชมแล้วนะครับเฮาก็ตัดขอบเฮาบ่ต้องเอาสุดแบบนี้ครับพี่น้อง เอาแค่ข้างในซ้ำนี่พอ เพื่อให้มันเป็นร่องแล้วก็เป็นอาอาหารจังบ่ตกเหีย เฮ็ดแบบนี้ทั้งสองข้างครับพี่น้อง สมมุติว่าเฮาตัดแล้วเรียบร้อยปุ๊บทั้งสองข้างออกมาแบบนี้ครับพี่น้องออกมาแบบนี้แล้วนะครับลาให้เฮาไปตัดเครื่องครับพี่น้องตัดเครื่องปุ๊บ เดี๋ยวไปตัดน้ำกันครับเฮาไปตัดเครื่องมากครับพี่น้องจะได้รูปลักษณ์แบบนี้นี่ ตัดเครื่องโดยนุ่มบนใส่ลูกหมูนะครับพี่น้องหรือว่าหินเจียตัดนะครับเพราะว่ามันมีลวดอยู่ต้องใส่หินเจียนะครับหรือพี่น้องมีวิธีแนวใดกะเฮ็ดได้คือกันนะครับหลังจากนั้นแล้ว เฮาก็ไปหาไม้นะครับเศษไม้มาท่อนหนึ่งพี่น้องแบบนี้นะครับ เศษไม้ที่บ่ได้ใช้งานแล้วนะครับนี่ มาหนึ่งท่อนครับแบบนี้ครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดวิธีต่อไปเลยนะครับไปแบบเรียวๆหลังจากนั้นครับพี่น้องเฮาเอายางมาวางทับกับไม้แล้วก็ยิงน็อตใส่ถ้าพี่น้องบ่มีน็อตก็ตอกตะปูได้นะครับพี่น้องครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ครับยิงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไล่ไปนะครับ แบบนี้ครับพี่น้องครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ คันเร่งให้มันตรงๆนำนะครับพี่น้องครับ ไล่เข้าไป แบบนี้ครับพี่น้อง เขาก็จะได้ ล่างให้อาหารไก่แบบเก๋ๆเท่ๆแบบนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เขาไม่ต้องยิ่งนะครับพี่น้อง ตรงปลายมันเขาไม่ต้องยิ่งเพื่อให้อาหารบ่ไหลออกปลายถ้าพี่น้องอยากได้ดีนะครับ ให้หาไม้ มาตอกไว้ตรงนี้ เพื่อยึดให้มันแข็งแรงอีกทีหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ เพื่อยึดให้มันแข็งแรงเดี๋ยวหนุ่มอ้วนบ่ท่านหาไม้พันใด ก็เอาวิธีนี้ไปก่อนเดี๋ยววิธีการใช้งานเฮ็ดแบบใดมาเบิ่งนำกันครับ เขาก็จะได้ ล่างให้อาหารไก่แบบเก๋ๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าคลิปนี้นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรอชมคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ ฝากเป็นหนึ่งไอเดียให้กับพี่กับน้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ